ประสบการณ์ขนหัวลุก ขบวนแห่ศพโค้งผาแดง โค้งชลบุรี เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจังหวัดชลบุรีเมื่อ 9 ปีผ่านมา แจ็คได้ไปวิ่งงานที่ชลบุรี และขากลับเป็นเวลาตีสองเขาได้ขับรถผ่านโค้งแห่งหนึ่งที่ชื่อว่าโค้งผาแดงและทุกครั้งที่แจ็คขับรถผ่านโค้งนี้ เขาก็ต้องชะลอรถทุกครั้งเนื่องจากเป็นโค้งที่เกิดอุบัติเหตุมาก โค้งทางจะเป็นเส้นตรงและมีโชว์ลูกอยู่แห่งหนึ่ง ระหว่างนั้นแจ็คก็ชะลอรถโดยวิ่งอยู่ห่างเลนซ้าย และมีรถวิ่งแซงขึ้นมาทางเลนขวา แต่รถคันนั้นขับมาอยู่ดีๆ ก็หักหลบตรงไปที่ท้องถนน แจ็คเห็นแบบนั้นก็ตกใจมาก คือว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่เขาก็ขับรถผ่านไป เพราะตอนนั้นถนนมีแต่แค่รถแจ็คกับรถคันที่คว่ำอยู่ เขาจึงไม่กล้าจอดรถดู พอขับมาถึงกรุงเทพ แจ็คก็ได้มานั่งคิด คนในรถคันนั้นจะเป็นอะไรมากหรือเปล่า แต่วันนั้นแจ็คก็กลับไปที่ชลบุรีอีก และเขาก็กลับมาเป็นเวลาเดิมประมาณตีสอง แจ็คก็คิดอยู่ในใจว่า ถ้าเจอแบบนั้นล่ะ แสดงว่าเฮี้ยนจริงๆ แจ็คก็ขับรถมาเรื่อยๆ ก่อนถึงโค้งชะลอรถเลนซ้าย แล้วก็มีรถแซงขึ้นมาเลนขวา อีกคันนั้นเร็วมากดูแล้วไม่น่ากว่าต่ำกว่า 120 กว่า ขับไปไกลจนถึงโค้งจู่ๆก็ขับรถสะบั้นหมุนขวาจนเกือบตกถนน ตอนนั้นแจ็คก็ตกใจมากมันเกิดอะไรขึ้น นั่นคืออยู่ดีๆมาดีๆ 3 ปีต่อมาวันนั้นโอเพื่อนของแจ็คก็นั่งรถมาด้วย เพราะแจ็คทำงานเป็นเซลล์ขายรถ เขาจึงต้องวิ่งผ่านทางที่นี้อยู่บ่อยๆ และก่อนที่จะผ่านโค้งผาแดง โอก็ถามแจ็คว่า ศาลข้างหน้านั้นศาลอะไรวะแจ็ค ศาลปู่เจ้าสมิง เขาว่าสมัยก่อนแถวนี้จะมีเสือตัวใหญ่อยู่ ทุกวันนี้ชาวบ้านเลยมาตั้งศาลให้ เขาว่าศาลศักดิ์สิทธิ์นะ คนที่มาแก้บนบ่อยๆ โอก็เลยบอกว่าจริงเหรอ งั้นถ้าภายใน 2 ปีที่นี้กูได้เป็นผู้จัดการนะ กูจะเอาเลือดมาให้โค้งนี้เลย แล้วมึงจะไปเอาเลือดมาจากไหน ก็เลือดกูนี่แหละ โอก็พูดเหมือนทีเล่นทีจริง แจ็คก็เลยไม่ได้สนใจอะไร และหลังจากนั้นประมาณปีเศษ โอก็ได้เป็นผู้จัดการจริงๆ แจ็คก็แปลกใจว่ามากว่าเขาอายุแค่28 ปี แต่กลับมาได้เป็นผู้จัดการ กันแล้ว วันเวลาผ่านไป แต่แล้วอยู่มาวันหนึ่ง มีสายโทรเข้ามาหาแจ็ค สายคือแฟนเธอ โอบอกว่าที่แจ็คโอ ขับรถคว่ำตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลที่ชลบุรี พอแจ็ครู้ข่าวอีกวันหนึ่งก็รีบขับรถไปหาเพื่อนที่โรงพยาบาลแล้วถามโอว่ามันเป็น มายังไง แต่เขาก็ไม่ยอมพูดอะไร แต่ตอนนั้นแจ็คก็รู้สึกได้ว่าโอเหมือนอยากจะบอกอะไรบางอย่างกับ เขาเพียงแค่ไม่อยากพูดออกมาเท่านั้น จนถึงวันนี้โอได้ออกมาจากโรงพยาบาล แจ็คก็เลยได้ ไปรับเพื่อนกลับมาอยู่กรุงเทพ ระหว่าง ที่กำลังขับรถกลับโอก็พูดขึ้นมาว่า แจ็ค กูมีเรื่องจะเล่าอะไรให้มึงฟัง คืนนั้นตอนจะกลับไปที่กรุงเทพประมาณ 2 ทุ่มบอก บนรถได้มีรถเลย ก่อนที่ถึงโค้ง 2 กิโลกูก็ขับมาปกติ แต่เห็นเดินเต็มไปหมดเลย เขาทางบ้านก็ ชุดขาว บางคนก็ใส่ชุดดำพูดขับมาใกล้จนถึงโค้ง แถวโค้งของมึงก็อยู่มาวันหนึ่งเริ่มจะเดินออก ขวาถนนเรื่อยๆ กูก็เลยชะลอรถ มันเหมือนมีคนพวกกำลัง แบกโลงแห่ศพอยู่ และมีเด็กผู้หญิงถือรูป เดินอยู่ข้างหน้า เด็กผู้หญิง เดินหันมามองหน้ากู จากนั้นก็หันมาทั้งตัว มึงเชื่อไหมว่า คนในรูปนั้น ก็คือกูเอง แล้วพวกนั้นเหมือนจะกระโดดมาใส่รถ กูเลยหักรถล้มจนคว่ำนี่แหละ แล้วแจ็คก็เลยถามต่อว่า มองเห็นวันมรณะในรูปหรือเปล่าโอ โอตอบเลย มาว่า เห็นวันเกิดกูน่ะ แต่กูไม่เชื่อหรอกว่ากูจะตายในวันที่ 21 ธันวา วันเวลาผ่านไปโดยไม่มีอะไรเกิดขึ้นโอหายดีเป็นปกติ เมื่อวันที่ 20 ธันวาโอเลยโทรนัดเพื่อน ทุกคนมาร่วมตัวกัน แจ็คเองด้วย โอบอกว่าพรุ่งนี้ให้มาฉลองงานวันเกิด จนถึงวันที่ 21 ธันวา ทุกคนก็มาฉลองงานวันเกิดจนถึงเวลา 2 ทุ่ม ในขณะนั้นกำลังดื่มกินกันอยู่โอสะกิดขาแจ็คแล้วพูดว่าเห็นไหมวันที่ 21 ธันวากูไม่ตายแล้วโว้ย ทุกคนก็ดื่มกินอย่างสนุกสนาน จากนั้นก็เริ่มทยอยกลับกันเวลาประมาณ 5 ทุ่ม 40 แจ็คก็เลยขอตัวกลับบ้างและก็ขับรถออกไปจากนั้นไม่ถึง 15 นาทีแฟนของโอก็ได้โทรมาบอกว่าพี่แจ็ค พี่โอลื่นล้มในห้องน้ำ หัวแกไปฟาดกับที่วางสบู่เลยออกเต็มเลย พี่ช่วยมาดูที แจ็คก็เลยยิ่งได้ยินแบบนี้ จึงรีบกลับรถทันที พวกกลับมาถึงที่บ้านงานก็เห็นพ่อตาของโอได้อุ้มโอออกมาลักษณะคือคอพับเลือดไหลไม่หยุดเลย แจ็คกล่าวว่าในใจอย่าให้เพื่อนเป็นอะไร จากนั้นทุกคนก็รีบเอาตัวโอส่งโรงพยาบาลไม่ทัน โอเลยเสียเลือดมากและในที่สุดก็เสียชีวิต จากเหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้แจ็คเสียเพื่อนรักไปอย่างไม่มีวันกลับ มันเป็นเพราะอารมณ์จากสิ่งที่โอพูดออกไปวันนั้นหรือเปล่า เมื่อทุกสิ่งเป็นดั่งคำขอแต่กลับไม่ใส่ใจทำตามสัญญา ผลลัพธ์จึงออกมาเป็นเช่นนี้ ถ้าพูดถึงโค้งผาแดงแห่งนี้นั้น ในสมัยก่อนมีคนล่ำลือมาก บางคนก็เห็นเป็นช้างม้าสัตว์ใหญ่วิ่งข้ามถนนไปมาหรือบางครั้งก็เป็นสัญลักษณ์ของหมาดำตัวใหญ่ รวมไปถึงสมัยก่อนที่โค้งแห่งนี้มันจะเป็นการจ้างหนังให้ผีดู เพราะคนในสมัยนั้นมักจะมาแก้สิ่งที่บนบานเอาไว้ด้วยวิธีนี้ แรกๆก็มีคนไปนั่งดูจากภาพเอามาฉาย แต่พอนานเข้าคนก็เริ่มกลัวไม่กล้าไปดูเพราะคนบอกว่าเห็นเงาวูบๆไปมาตลอดเวลาที่หนังฉายเลยกลายเป็นว่าหนังที่ยังถูกฉายอยู่แบบนั้นแต่ไม่มีคนเลย ชาวบ้านเลยเรียกกันติดปากว่าฉายหนังให้ผีดู สมัยเมื่อหลายสิบปีก่อนบริเวณนั้นเป็นป่าไม่มีถนนเลยให้สัญลักษณ์ไปมาเหมือนอย่างทุกวันนี้ แม้เวลาผ่านมาเนิ่นนานเพียงใดแต่ อาถรรพ์และความศักดิ์สิทธิ์ของสถานที่แห่งนี้ก็ยังคงมีอยู่อย่างไม่เสื่อมคลาย สนับสนุนโดยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะที่รับ